สียงมันจะแรงอย่างนี้เลยเสียงมันเหมือนรถมอเตอร์ไซค์เลยเนี่ยนะ
ครับ ถ้าเงี้ยมา
เนี่ย อย่างเงี้ย
แรกมันเงียบ
แล้วไม่มีอะไรเมื่อกี้ผมอาจจะไม่เปิดสวิตช์ก็ได้เติมน้ำมันก่อน
มี
พยายามใช้นะครับใช้ตรงนี้
อืม
กรองนิดนึงถ้าเกิดเราไม่ใส่กรองใช่ไหม ที่ผงจากถังน้ำมันจากอะไรเงี้ยมันไปตัน แล้วก็ติดยากแค่นี้ครับ แล้วก็แนะนำอีกอย่างครับใช้95ถ้าเกิดเป็น91ใช่ไหม มันบูด ง่าย
ใช่91
91มันบูดง่ายแค่เราไม่ใช้สักอาทิตย์2อาทิตย์มันบูดแล้ว
ก็เดี๋ยวให้พ่อเขาเนี่ยค่าเสียหาย
เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวเราให้ติดกันเดี๋ยวเราให้ติดกัน
โอเคโอเคครับ ครับ
นะผมลอง
น่าจะโอเค
เดี๋ยวเราลองก่อนแรกครับ เครื่องพวกนี้ใช่ไหมครับใหม่ๆยังไม่ติดเนี่ยปั๊มลมไปก่อน สัก 5-6 ที
อืม
นะครับ3 4ไม่ต้องปั๊มแรง5ที่ปั๊มแรงอ่ะน้ำมันแต่ก่อนน้ำมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับกล่องนี้นี่ครับมันเลยท่วมเขาเลยย้ายไปอยู่ตรงนี้ รุ่นแก้ไข มันแก้ไขไปเรื่อย พอเสร็จปุ๊บใช่ไหม5 6 ทีปุ๊บ ข้างตึงตึงมือหน่อยครับจะตึงมือตรงนี้จะพอลมมันเต็มระบบตรงนี้ครับ มันก็ตึงมือแล้วพอตึงมือปุ๊บเรากดสวิตช์เลย